เดี๋ยวไปเห็นบ่
โอ้ยไผสิเหลียวเห็น อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขยุกขยเยของโค้งๆแม่นเบิดเลย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ย
มา
โอ้ยคักแท้ โอ้
อู้อ่อนสอนดอกเห็ดงามเนาะ
นี่แม่พอ โอ้
อีกแล้วจุ่ม
ยนี่แม่นี่แม่
คนละมุมคนละมุม
พอจิ้มนะจิ้มนะ
มีแต่ดอกงามๆแข็งๆกูดูเกต
คุณภาพเพิ่นได้ล่ะ
พี่น้องเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีในป่าค่ะ <laughs> เว้าแฮงบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวพอ <laughs> คลิปนี้เว้าแฮงบ่ได้บ่
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> ไม้เด็ดค่ะเจอไม้เด็ด
นี่ดิเก็บไปแน่เลยดิ ห่วยไปโซ่ลูกสาวมาเก็บนำกันนะ
เฮ้ยบ่ให้เก็บน้ำงอกแหละ แต่พอเราเจอไม้เด็ดค่ะพี่น้อง เห็ดปวกร้อยออก
มาลูกมา
ของเคียง
เดี๋ยวไปเห็นบ่
ที่เหลือ ฮะ
เดี๋ยวไปเห็นบ่
โอ้ยไผสิเหลียวเห็น อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอามาทางนี้ดิ
เห็นเสียงขึ้นมาลิ อุ้ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นไป กล้องอาจจะสะเทือนเลื่อนลั่นสนั่นหวั่นไหวนิดนึงค่ะ
เอาทางนี้ก่อนเอาโอ้ยไปทางเอาทางนั้นก่อน จะอยู่ตรงนั้นไงเยียบได้เห็นป่ะ
โอ้
เดี๋ยวพอเรามาอยู่ข้างนี้
สบลบอยู่ นะ อุ้ยพออยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มี
แม่นเบิดลูกขยุกขยเยของโค้งๆแม่นเบิดเลยนะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ย ขันว่าเอิญนี่งอกอีหลีเด้อ
เนี่ยที่แรกพอว่าละเก็บผู้เดียวลง
อู้พอเยอะเยอะเอ้ยอย่าไปทับ
ไปขึ้น โอ้ยเดี๋ยว เอาจิ้มซะก่อนจิ้มซะก่อน
ที่เด็ดที่เด็ด เซ็งแต่ว่าเดี๋ยวมาเป็นตากล้องนี่ล่ะ
เนาะหรือ ตากล้องนึงปัญญา
<laughs> พอกระทายบ่เป็นตากล้องหนึ่งกันยาก
ตากล้องก็ลูกอ่อนกันเนี่ย เอาลูกอยู่พี่น้องเลย
แต่ว่าจุ่มนั่นนะขอบายนะเด้อ
มาพี่น้องมาเก็บน้ำเดียวเด้อ ได้ตัวลูกโอ้ย เอาจุ่มนี้ก่อน
จังไหนจังลอยออก เธอพ่อคิดว่าไหนคือได้มา ที่แรก
อุ้ยก็มันเอา
หาเลาะบ่
มือนี่มันได้อากาศ
อากาศ
คล้ายๆคือเป็นแต่เฮ็ดอ้อแท้สำหรับคือฮ้อนเอา ผัดแม่นอยู่พี่น้องได้แน่ได้เด็กกระตาก็ได้นะ เก็บมาจุ่มนึงแล้วล่ะบัดนี้ขึ้นหอดลูก
สวยมาก
มีเก็บเมื่อดอกสนะแต่อยู่คนละมองเด้นี่มันอยู่มองนี้ มองนี้ย่างพามาเห็น
คักแท้ ดอกงามเป็นตะแกงแซ่บแท้พ่อ
เพิ่งออกใหม่ๆเด้อพี่น้องเลยออกวางแจ้งนี่ละคือว่า
ตี 5พอเวลาเห็ดออก
<laughs> มานี่บ่ ตุปูตะปะ
โอ้ย
เป็นน้ำซากลากอยู่
น่ะ หลวงพ่อก็ตีกลองพ่อหลวงพ่อ
วันศีลบ่ลูก
บ่ได้ฆ่าสัตว์เด้อเก็บเห็ด
<laughs> ต้องห้องว่าอะไรก็อันนี้ พันธุ์พืชเชื้อรา <laughs> อู้เสียมถือเสียดายเด้ โอ้มันกำลังจีมเดียวขึ้นตัวนี้ไหมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าติงแห้งเด้อพอ น้ำมันนี่เพื่อมันสุกซ่อน
แท้ๆแล้ว
พื้นที่เสี่ยงภัยเลยนี่
ปุดอ่ะ
พ่อนี่แม่นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ขอ
เดี๋ยวมาเหยียบเอาตรงนี้ก่อนเนาะ
ว้าย
พี่น้องถึงก็คือด่วน
โอ้ยคักแท้
ปิดออกปิดออก
โอ้
มีเฝ้าคือส่งเฝ้าเนาะ
สันชันชัน
มันเป็นสัญชาตญาณการหาเห็ดเด้อพี่น้องเลย
ชันชัน
เอาดอกบานชุดนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันได้โคม
อย่างโอ้ขออย่าทับเด้อหัวเข้าน่ะนะ
พอเห็นแล้ว
นี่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 
แน่แน่แน่ เอากู
บอกว่าเฮาเบิ่งเฮาเบิ่ง
มีแต่ยืดตัวมาคำคูณ
หุ่นน่ะ หุ่นน่ะ ตุกุตะกะอยู่
นี่ นะ แสดงว่า ยืนเฝ้าครับผมไม่รู้เลยโอ้โห
บ่ต้องหลับบ่ต้องนอน
นอนอยู่ ตื่นมาเก็บ มาเก็บเห็ดได้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
<laughs> ให้อยู่ต่างประเทศก็ให้บินมา
ของตอน
<laughs> คักแท้พ่อเอ้ย กำลังมอง้หา
ขางซ้ายมือใส่ไม่ธรรมดาเด้
นี่อันนี้ก็แม่น
อันนี้เห็นบ่นะตอนนั้น
อันนั้นก็แม่น
สับหลับเนี่ย แต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย เอาทางนี้ก่อนเนาะ
พุ่นน่ะใส่กระต่ายอย่างดีพุ่นเด้มื้อนี้
การละเอียดแถวนี้น่าจะดีเด้นั่น
นั่น
มื่ออื่นจะเฮือนอีกได้หรอนี่นั่นดิกำลังเฮือนพี่น้อง
ปกไว้
มีดีน้อยเด้ไปล้างเอานี่ก็งามถ้าได้พี่น้องแนวนี้ก็ได้
อัน จังหวะในการ <laughs> หลวงพ่อเชียร์เก็บเห็ดคัก <laughs> เร้าใจ
ขอเก็บกล้อง หอยลอยกินตัวลูนี่
เรามีเจ้าถิ่น
มันหอดมืออื่นเช้ามีอย่างได้นี่เนาะหอย ยำ
เนี่ยพ่อเห็นบ่เนี่ย
เห็นอยู่
หมาหนีก่อนหมาหนีก่อน
มันได้เหยียบน้ำมันนี่สิได้พี่น้องเลย
นั่นนั่นนั่นดอกไม้
นี่ก็เฮ็ดเด้อพี่น้องนี่
นี่ล่ะดอกกำลังอร่อย
พี่ทำให้
จะบอกนะ โอ
มีสี่ดอก
้ คักแท้คักแท้
พี่น้อง ดูดิ
พุ่นนะ
โอ้ยคนละกัดมัน
โอ้ยอันห้อยอีหยังกัด
หอย
เสียดายเด้
ตะขามันแหละเหลือตะขามันพี่น้องนี่ นะ
อันเก็บอยู่หม่องนี้แต่ว่าตาน่ะเลี้ยวไปทางอื่นเด้อจ้ะโอ้พุ่นทอพอเห็นไป
ไม่ท่านเห็นเลย
พุ่นน่ะ
โอ้ยืนสับหลับอยู่ เดี๋ยวเอาจุ่มนี้ก่อนเนาะ
ยืนถ่าเอ้านี่คือบ่เอา
เอาอยู่พอละก้าวมันนี้ก่อน
นั่นๆๆๆ
ไปด้วยกัน กินไปทางนี้กินห้องเราเห็นตอนจิ้มสิเนี่ย โอ้อันนี้ดอกมีใหญ่ไปเลยดอกพี่น้อง ไหวว่ามีใหญ่ก็ใหญ่อยู่ดิ
ว้าย เราก็จะม่วนล่ะ
ตัวเอาก่อนเป็นรีบ ตัวที่หลังตุ้ย โอ้ยก็มีหลงลูกขาไปเลย
หากไง
โอ้หอนสอนดอกเห็ดงามเนาะ ตุกตะปะ
พูดอะ เครื่องกระตาล่ะ
หล่นเนาะ อันนี้มีต้องจิ้มดอกพี่น้องนี่ดึงเลย
ใช่เหลียวมาใช่เห็นอันนี้แล้วพอ <laughs> อันจูมนะใช่บ่เห็น <laughs> แต่ว่าขันได้นั่งลงหาขันเห็นดอกหนึ่งแล้วนี่คือต้องหาต่อ
ไปตอนสอนดอกเห็ด
นะตอนจูมอยู่คือจะคัก ดอกบานแล้วพอมันจังได้แกงอีก
นี่ท่านได้เบิ่งได้แถวเตอป่าเจ้าก็รักเห็น
โอ้สวย
แต่ตองที่เป็นสีโป่งๆอยู่เลย
โดยด่วนโดยด่วนเลย
ลูกสาวหาเห็ดทางนี้ <laughs> เดี๋ยวหาหมูมันก็ดู
โอ้ยอยู่แห้งเด้อมีดอกหน่อยอยู่ห้องหัน นั่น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  โอ้หลุ่นน้ำเด้
แม่นดี
พอมือใหญ่ยานเศร้าเห็ดหัก
เพื่อมือน้อยค่อยยิบค่อยยอม เพื่อมือใหญ่สาวได้สาว กึก คอยเก็บเพื่อเก่าแล้วพี่น้อง
ดอกงามเนาะเท่าพอเนาะ
เท่านั้น
เป็นแบบว่า
น่าจะมีอีกอยู่แถวนี้แหละ
บ่บานบ่แตกบ่อีหยังนั่นนะ
ดอกมันแข็งแรงดีเพราะฝนมีเร่งดิ ฝนตกแมลงหวานตกกับมีเหี่ยวแล้วข้าวเดียว พอดีอ่อยเฮ็ดเหิน
อย่าขยับเราได้ล้อมไว้หมดแล้ว
ถือว่าดี
<laughs> โอ้นี่แม่พอ โอ้โห
เคยกินแล้วพี่น้อง
เห็นไหมนี่ไหม
คนละมุมคนละมุม
โอ้จิ้มนะจิ้มนะ
คนละมอง
ให้จับนะ
นี่กล้วยรักกระแทกลง
อ๋อ
เอาไม่รู้
เป็นบุญตา
ดอกเท่า ดอกเท่านั้นเอาไว้เอ็นแนวสิ
แม่น
หยิบเอาลูกนี่หยิบเอาลูก
โอ้ย ค่ะแค่
เดี๋ยวมาเห็นดอกเท่านั่นแหละพี่น้องมันก็คือ
ถ้าพอแล้วตาดีดีเลยจ้ะหมายถึงสายตายาว
นี่เดี๋ยวลูกสองดอก
<laughs> นานนานเริ่มละเริ่มเจอละ จัดไปครับพ่อ
สองสามเดือน
ว้ายพ่อคุณ
นี่ นี่แต่เห็นบ่ลูก คือดอกตุ้ยเหรอ
อยากบอกแห้งมันบอกว่าได้
พี่น้อง
ธรรมเนียมของการเก็บเห็ดเด้อพี่น้องอย่าบอกแห้งผู้ใดบอกแห้งเพิ่นบ่ให้ไปนำ
เงือแต่บ่ลูกหาอีกหาอีกเฮาน่าจะนั่งงงกันอยู่เด้
เบิดแล้วบ่พ่อ
หาอยู่นี่นะลูก
นั่น นั่นย่างเข้าไป
บานแล้วพี่น้องอันนี้นะ มันมีได้ดอกตูมมันบ่ลูก โอ้ ทางนี้ตูมบ่เนาะวะ ใครแต่ว่าบานก็มันยังสวยงามอยู่พี่น้องเลย ดอกงามดอกแข็งดีไหม
แต่มันบ่เร้าใจคือดอกตูมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เสียงดังตบนะ
ลกอะไรละสุม
งามแท้
นี่เด้ถ้าสุม
ฮอดบ้านแล้วบ่ท่าพ่อ
น้อง
<laughs> ออกจากป่าแล้ว
นี่เด้ผลงานพี่น้องใส่แกงอยู่เด้
อ๋อ น่าสุดยอดแล้วพอเดี๋ยวซ้ำนี่
เนาะ มีแต่ดอกงามๆแข็งๆกูดูเกดีโอ้ยพี่น้องเลย
คุณภาพเพิ่นเด้นะ คัก
เห็ดพี่น้องเห็ด
แทงดอกใส่ๆจับนะ
ดอกตุยๆเห็ดโปจิกเหาะอีละเด้อครับพี่น้องนะ
ใหญ่ที่สุดเลยเด้
ดอกนี้มันใหญ่กว่านี้อีกเนาะ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ไปเก็บเห็ดนำครับ หมานอยู่ได้เหมือนถือว่าได้แกงอยู่ครับพี่น้อง
จัดไปค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ละขูดขาไว้ท่า แกงท่า
เอิ้นอีแม่แผนกขูด
วันนี้ขูดขาต้องแยกปางครับพี่น้อง เจ้าเด้งามเด้งามเด้ ให้พี่น้องเบิ่งเกยก่อน